บทที่107โพธิสัตว์1250ดูก่อนภิกษุ ภิกษุณี และท่านผู้เจริญทั้งหลาย เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครั้งนี้มิได้เป็นเรื่องปกติวิสัย มันคือช่วงเวลาที่น่ายินดีที่สุดสำหรับมวลมนุษย์ มันคือช่วงเวลาที่โลกธาตุนี้จะมีวิญญาณใหม่ เหตุเพราะจะปรากฏท้องฟ้าสีใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และสิ่งนี้จะส่งผลไปยังสรรพชีวิตที่ดำรงอยู่ให้มีความเจริญในธรรม ให้โลกกลายเป็นสถานที่ที่น่าอยู่ ราวกับแดนสุขาวดี มนุษย์จะไม่ต้องเผชิญกับความกลัวและความไม่รู้อีกต่อไป ทุกผู้ทุกนามจะรู้ว่าตนเองเป็นใคร มาจากไหน มาทำหน้าที่อะไร และจะไปที่ไหน โลกจะไร้ความแบ่งแยก และปราศจากความขัดแย้ง เหตุเพราะทุกคนจะรู้ว่าตนเองมาจากที่เดียวกัน และเป็นสิ่งเดียวกัน แต่กว่าที่ผลลัพธ์นั้นจะปรากฏได้ มนุษย์โลกจะต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างแสนสาหัส ประดุจแท่งเหล็กที่ถูกเผาจนแดงฉาน ถูกตีด้วยค้อนบนทั่งอย่างหนัก และถูกฝนกับแท่นหิน นับหมื่นนับแสนครั้ง ก่อนที่จะกลายเป็นดาบที่สวยงามและคมกริบ ซึ่งเวลานั้นหากจะให้มนุษย์ทั้งโลกเข้าสู่สภาวะอัศจรรย์ธรรมในเวลาอันสั้น โพธิสัตว์เพียงคนเดียวไม่อาจจะทำการนี้ได้สำเร็จ โลกต้องการโพธิสัตว์มากกว่าหนึ่ง เพื่อที่จะไปช่วยกันก่อกำเนิดวิญญาณของโลกและมนุษย์ให้ถึงพร้อมสำหรับท้องฟ้าสีใหม่ ดูก่อนภิกษุ ภิกษุณี และท่านผู้เจริญทั้งหลาย ฉันรู้ดีว่า กว่าที่เธอจะมาถึงวันนี้ กว่าที่เธอจะเป็นอิสระจากเครื่องรัดรึงทั้งปวง เธอต้องผ่านภพชาติมาแล้วมากมายจนนับไม่ถ้วน ฉันรู้ดีว่า เวลานี้จิตวิญญาณของเธอทุกดวง ปรารถนาที่จะกลับสู่มาตุภูมิ ปรารถนาจะกลับสู่อ้อมกอดของบุพการีทางจิตวิญญาณที่เขาตั้งตารอคอย ให้เธอกลับไปเป็นเนื้อเดียวกับเขา ฉันรู้ดีว่าไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่านี้อีกแล้ว แต่ด้วยความเมตตาที่เป็นเนื้อแท้ของพวกเธอ ซึ่งรู้อยู่แก่ใจว่า มนุษย์โลกอีกมากมายยังถูกกักขังอยู่ในกรงอย่างสิ้นหวัง มีเพียงพวกเธอเท่านั้นที่เป็นอิสระ และรู้วิธีการหลุดพ้นจากมันได้ เธอจะเลือกเดินจากไป หรือจะเลือกไปบอกวิธีการหลุดพ้นให้กับพวกเขา ซึ่งถ้าเธอสามารถบอกเรื่องนี้ให้กับคนทั่วทั้งโลก และสามารถทำให้เขาเข้าใจได้พร้อมๆกัน ในยุคสมัยปัจจุบันนี้ เธอก็ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปในอนาคต แต่มันยังเป็นไปไม่ได้ ถ้าจะทำได้ ต้องอาศัยเครื่องมือสื่อสารที่ทรงประสิทธิภาพอย่างมาก โดยเครื่องมือชิ้นนี้จะปรากฏขึ้น เฉพาะในยุคแห่งความเสื่อมสูงสุดที่จะมาถึงในอีก 2,500 ปีนี้เท่านั้น ดังนั้นการระดมพลครั้งใหญ่จึงจะเกิดขึ้นณเวลานั้น เหล่าเทพเทวดาจากทั่วทั้งจักรวาลจะมารวมตัวกันเพื่อส่งเสริมให้การนี้สำเร็จ และที่สำคัญที่สุดจะมีเหล่าโพธิสัตว์ที่เคยผ่านประสบการณ์มาอย่างหนัก มีความเข้าใจสัจธรรมอย่างถ่องแท้ จะกลับมารวมตัวกัน เพื่อช่วยกันทำให้มนุษย์ทั้งหมดเจริญในธรรม จนโลกกลายเป็นแดนสุขาวดีในที่สุด และนี่คือวันที่พระแม่ธรณีได้ส่งคำร้องขอต่อพระโพธิสัตว์ทั้งหลายว่า อย่าทิ้งโลกนี้ไป โปรดมาช่วยกันพยุงโลกไม่ให้แตกสลาย มาช่วยมนุษย์ไม่ให้ตกลงสู่บึงไฟบรรลัยกัลป์ใต้พื้นพิภพ มาช่วยกันสร้างสรรค์ความงดงามให้เกิดขึ้น เพราะการนี้จำเป็นต้องใช้มนุษย์ที่เป็นมหาโพธิสัตว์ มนุษย์ที่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร มาเป็นผู้ทำ ไม่อาจปล่อยให้คนที่ไม่รู้มาทำเรื่องนี้ด้วยความไม่รู้อีกต่อไป และนี่คือวันที่ฉันจะร้องขอต่อเธอทั้งหลาย ตามความสมัครใจ เพราะการไปในครั้งนี้ เธอจะต้องเผชิญกับอุปสรรคนานับประการ เธอจะต้องไปมีประสบการณ์อันเลวร้ายมากมาย เพื่อเรียนรู้ทักษะที่จะนำไปใช้ในช่วงเวลาที่เธอจะต้องไปเจอกัน ซึ่งประสบการณ์เหล่านั้นจะมีความยากลำบากถึงที่สุด เพื่อให้เธอได้เข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง หากเธอต้องเรียนรู้เรื่องความเจ็บปวด เธอก็จะต้องพบกับความเจ็บปวดที่แสนสาหัส เกินกว่าที่มนุษย์สามัญจะเคยได้รับ เธออาจจะต้องเผชิญกับการทำร้ายอย่างรุนแรง เธออาจจะถูกตอกตรึงด้วยเหล็กแหลม เพื่อพิสูจน์ความรักที่มีอยู่ในตัวเธอ แต่ภายใต้ความรู้สึกที่เป็นห้วงลึกที่สุดของหัวใจ เธอจะรู้ดีว่า เธอจะต้องกลับมาเพื่อปลดปล่อยมนุษย์ทุกคนให้เป็นอิสระ เธอจะมาด้วยชีวิตใหม่ที่สง่างาม ในวันเวลาที่เหมาะสมที่สุด ถึงแม้ว่าเวลาที่พวกเธอจะได้มาเจอกันนั้น มันจะประจวบกับวันที่ท้องฟ้าเป็นสีหม่น วันเวลาที่เป็นส่วนผสมระหว่างสีดำกับสีขาว เวลาที่วิญญาณของทุกสรรพชีวิต มีแต่ความสับสน มนุษย์จะถูกกรองด้วยตะแกรงร่อนแห่งจักรวาลอย่างหนัก การเขย่าจะแรงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อคัดแยกมนุษย์ที่มีจิตกว้างขวาง จิตที่คลายความยึดถือ จิตที่เบิกบาน จิตที่มีแต่ความรัก ความเมตตา หรือเป็นจิตอันประเสริฐ เพราะท้องฟ้าสีใหม่นี้ต้องการมนุษย์ที่มีคุณสมบัติเหล่านี้เท่านั้น เวลานั้นโลกจะต้องการมหาบุรุษจำนวนมาก เพื่อไปเป็นผู้มอบแสงสว่างให้กับมนุษย์ เพื่อไปบอกเหตุผลว่าทำไมมนุษย์จะต้องมีจิตใจที่กว้างขวาง ทำไมต้องมีจิตที่ไม่ยึดถือสิ่งใด ทำไมต้องมีจิตที่เบิกบาน ทำไมต้องมีจิตที่มีเมตตาขั้นสูงสุด ซึ่งเวลานี้เอง คือเวลาที่เหล่ามหาโพธิสัตว์ทั้งหลายจะต้องกลับมารวมตัวกัน พระพุทธเจ้าพูดและหยุดนิ่งไปอีกหลายวินาที ก่อนที่จะพูดต่อว่า ในที่นี้ มีใครจะอาสาเดินทางข้ามเวลาไปในอนาคตกาลกับอชิตะบ้าง โดยเธอจะต้องเกิดและตายอีกอย่างน้อยคนละ 20 ชาติ พระพุทธเจ้าตั้งคำถาม ก่อนที่ความเงียบจะปกคลุมพื้นที่นั้นอีกครั้ง เวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งสูญญากาศที่ไม่มีใครแสดงความคิดเห็นใดๆ ทุกคนต่างนั่งนิ่งในท่าขัดสมาธิ หลับตาอยู่ในความสงบ สายลมเอื่อยๆพัดมากระทบใบหน้าของอชิตะ ผมรู้สึกได้ถึงความคิดคำนึงของเขา ซึ่งขณะนี้คือความคิดคำนึงของผมด้วยเช่นกัน อชิตะรู้ดีว่า แค่ทุกคนรู้ว่าจะต้องกลับมาเกิดอีก แม้เพียงแค่ชาติเดียว พวกเขายังรู้สึกถึงความเหนื่อยล้า เพราะในแต่ละชาตินั้น กินเวลาไม่ต่ำกว่า 60 ถึง 100 ปี และยังไม่รู้ว่าในช่วงที่จะไปเกิดนั้น ต้องเจอกับอะไร จะต้องเผชิญกับเงื่อนไขที่ยากลำบาก ตามที่พระพุทธเจ้าบอกมากขนาดไหน ดังนั้นการจะไปเกิดอีกตั้ง 20 ชาตินั้น มันจึงเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุด อชิตะรับรู้ถึงความรู้สึกของทุกคนที่กำลังวนเวียน กลับไปกลับมาระหว่างความปรารถนาที่จะไปทำงานร่วมกับอชิตะ หรือจะกลับสู่พระนิพพานดี หากเขาด่วนตัดสินใจอะไรออกไป นั่นหมายถึงดวงจิตของเขาจะต้องดำเนินไปตามที่ได้ลั่นวาจาเอาไว้ ข้าขอตั้งเจตจำนงที่จะไป เสียงเด็กหญิงแรกรุ่นพูดขึ้น ท่ามกลางความเงียบ เธอค่อยๆลุกขึ้นยืน พร้อมกับถือถ้วยดินเผาที่จุดไขขี้ผึ้งไว้ในมือ ผมเห็นเธอแต่ไกล เพราะเธอยืนอยู่ตรงข้ามกับอชิตะ แต่อยู่เกือบจะแถวสุดท้าย ถึงแม้เธอจะอยู่ไกล แต่ในจิตของผมกลับได้ยินและเห็นภาพของเธอได้อย่างชัดเจน เธอคือเบญจศรีลา เด็กหญิงที่มีอดีตชาติ เป็นท่านภาวรี เธอเป็นเด็กผิวขาว รูปร่างเล็ก ผมยาว แต่เกล้าเป็นมวยอยู่ด้านบน ขณะนี้เธออายุได้15 ปีแล้ว เธอมาบวชเป็นสามเณรีกับพระพุทธเจ้าตั้งแต่อายุได้7 ขวบ ซึ่งตอนนี้ผมรู้ดีว่าเธอคือใคร ข้าขอตั้งเจตจำนงที่จะไปด้วยคน พระนางมัลลิกา มเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล พูดพร้อมกับลุกขึ้นยืนเช่นกัน ข้าจะขอไปเช่นกัน นางวิสาขาผู้ริเริ่มสร้างวัดบุพารามพูด และลุกขึ้นยืนตาม ถ้าอย่างนั้นข้าขอไปด้วย ข้าไปด้วย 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 นางโกริยะ นางประชาบดี นางภัทริกา นางนันทา นางปตาจารา นางอุตรา และผู้หญิงที่เป็นภิกษุณี และอุบาสิกาทั้งหมด เกือบพันคนพูด และยืนขึ้นพร้อมกัน เนื่องจากรูปแบบการนั่งประชุมครั้งนี้มีการแยกชายหญิงไม่ให้พระภิกษุนั่งปนกับสตรีไว้ตั้งแต่แรก ดังนั้นภาพในสายตาของผมขณะนี้จึงเห็นฝั่งของผู้หญิงทั้งหมด พร้อมใจกันลุกขึ้นยืนเพื่อจะอาสาไปเกิดในโลกอนาคตอย่างชัดเจน ส่วนฝั่งของผู้ชายที่เป็นพระภิกษุ ผู้ที่เป็นอัครสาวกผู้ติดตามพระพุทธเจ้าและอุบาสกรวมแล้วเกือบ300คน ยังคงนั่งอยู่ในท่าขัดสมาธิตามเดิม และแล้วก็ปรากฏเสียงผู้ชายคนแรกที่จะอาสาไปเกิดร่วมสมัยกับอชิตะในอนาคต ซึ่งเสียงนั้นสร้างความประหลาดใจให้ทุกคนในที่ประชุมอย่างมาก ฉันจะไปกับเธอ อชิตะ พระพุทธเจ้าพูดพร้อมกับลุกขึ้นยืน สิ้นเสียงของพระพุทธเจ้าก็เกิดเสียงดังอื้ออึงด้วยความรู้สึกพิศวงต่อสิ่งที่ปรากฏ ทุกคนต่างแสดงความคิดเห็นกันจนไม่สามารถจับใจความได้ หลังจากนั้นก็ปรากฏเสียงผู้ชายอีกคนดังชัดเจนจากในความคิดของทุกคน ข้าขอตั้งเจตจำนงว่าจะไปเกิดในยุคนั้น พระโมคคัลลานะที่มีสถานะเป็นวิญญาณเพียงคนเดียวในที่ประชุมนี้ สื่อสารออกมาด้วยจิต แต่ทุกคนในที่นั้นสามารถรับรู้ได้ ข้าขอตั้งเจตจำนงว่าจะไปเกิดในยุคนั้น พระกัสสปะพูดและค่อยๆลุกขึ้นยืน หลังจากที่ได้ยินเสียงพระโมคคัลลานะดังขึ้นในหัว ข้าขอตั้งเจตจำนงว่าจะไปเกิดในยุคนั้นด้วยเช่นกัน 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 พระสารีบุตร พระนันทะ พระกัจจายนะ พระติสสะ พระราหุล และพระอัครสาวกทุกคน รวมถึงอุบาสกที่เป็นทั้งคนธรรมดาและมหากษัตริย์ที่เป็นชาย ต่างลุกขึ้นยืนพร้อมๆกับพูดเป็นเสียงเดียวกันออกมา ข้าขอตั้งเจตจำนงที่จะไปเกิดในกาลียุค เพื่อจะช่วยค้ำชูพระศาสนาของพระผู้เป็นพระภาคของพระเจ้าให้มั่นคงสถาพร เพื่อจะได้เริ่มต้นอารยธรรมแห่งความเมตตา สืบต่อไปในอนาคตกาล บัดนี้ข้ารู้แล้วว่าสหายที่รอข้าอยู่ในอนาคตนั้นคือใคร ข้ารู้สึกอุ่นใจเหลือเกินที่ได้รู้ว่าเขาเหล่านั้นคือทุกท่าน อชิตะพูดหลังจากยืนขึ้นเป็นคนสุดท้าย สิ้นเสียงของอชิตะ ความเงียบก็ปรากฏอีกครั้ง ตอนนี้ผมเห็นภาพเหมือนมองจากระยะไกล มันเป็นภาพของคนจำนวน 1,249 คนที่ยืนล้อมเป็นวงกลม โดยเว้นช่องว่างไว้ตรงกลาง ประกอบกับแสงจากถ้วยเทียนไข ที่อยู่ในมือของทุกคน ทำให้ดูเหมือนเป็นดาวดวงเล็กๆ แผ่เป็นวง ภายใต้พระจันทร์ในคืนวันเพ็ญที่ลอยอยู่ตรงกลางศีรษะพอดี ช่างเป็นภาพที่งดงาม เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของอะไรบางอย่าง ที่ผมเห็นแล้วรู้สึกคุ้นตา แต่นึกไม่ออกว่าเคยเห็นที่ไหน